มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่กลับมาเล่าเรื่องราวนิยายจันทราอัสดงอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะจะเป็นการเล่าตอนที่พระเอกหึง อันเนี้ยมันจะเป็นตอนพิเศษนะคะ เป็นตอนที่หลังจากที่โหเขาไปได้อยู่ด้วยกันมีลูกกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ หลังจากที่พระเอกหรือฐานไทจินกับลีซูซูหรือนางเอกแต่งงานกัน แล้วก็กลับมาอยู่ในพิภพมารอีกครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พิภพมารเนี่ยจัดงานเลี้ยงให้กับองค์หญิงฐานไถจือมี่หรือว่าอามี่น้อย พระเอกกับนางเอกก็คอยต้อนรับแขกในฐานะราชันมารใช่ปะระหว่างที่งานเลี้ยงดำเนินไปก็มีประมุขอาณาจักรสีคันที่ร่างเดิมเนี่ยเป็นหมีเทาแล้วก็มีชีวิตอยู่มาเป็นพันปี พอมากลายร่างใช่ไหมกลายเป็นมารก็กลายเป็นแบบว่าผู้ชายตัวใหญ่แขนก็ใหญ่ตัวนี่คือเท่าแบบนางเอกสองคนเลยนะนางเอกนะแอบมองแขนของประมุขสี่ขั้นดูแบบโอ้โหหนากว่าเอวตัวเองก็ขยาดนิดๆแต่พระเอกที่นั่งอยู่ข้างนางเอกเห็นว่านางเอกเหลือบมองประมุขสี่ขั้นคนนี้นานกว่าปกติเห็นดังนี้ปุ๊บสายตาพระเอกก็เย็นชาเลยจ้าปากนี่ก็แบบว่ากระทบกระแทกแดกดันเขาไปจนประมุขสี่ขั้นคนนี้เหงื่อแตกซิกไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไปล่วงเกินราชันมารที่ตรงไหนส่วนมารคนอื่นๆก็ได้แต่ยิ้มเยาะในคราวเคราะห์ของเพื่อนนางเอกเห็นก็เลยบอกพระเอกแบบว่าดึงแขนเสื้อเบาๆประมาณว่าพอได้แล้วพระเอกนั้นเหลือบมองนางเอกแวบเดียวแล้วก็เม้มปากแล้วก็สะบัดแขนเสื้อจากไปนี่พบคนงอนแล้วหนึ่งนางเอกนะทั้งงงแล้วก็ขำเพราะว่าตั้งแต่แต่งงานกันมานางเอกนะแค่เอ่ยปากว่าอยากได้อะไรพระเอกต้องรีบหามาให้ทันทีนานๆจะเห็นพระเอกนะโมโหตัวเองแบบนี้หลังงานเลี้ยงเลิกนางเอกก็ไม่รีบไปง้ออีกแต่ว่าไปกล่อมลูกสาวไปคุยเป็นเพื่อนลูกจนพอนางเอกกลับไปที่ตำหนักนางกำนันก็รายงานว่าพระเอกยังไม่มาจ้ะสะสางงานอยู่ที่ตำหนักหน้าคืนนี้สงสัยไม่กลับแม่งอนหนักมากพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนางเอกก็เลยบอกนางกำนันไปว่าไปบอกพระเอกละกันว่าคืนนี้นางจะไปนอนกับองค์หญิงน้อยทำเอานางกำนันลำบากใจไปแล้วพระเอกที่ยืนแอบฟังอยู่นะกำหมัดค่ะจนแบบว่าเสาที่จับอยู่นะเป็นรูปรอยนิ้วไปเลยแต่ก็ยังโมโหเดินกลับไปทำงานที่ตำหนักหน้าจนได้ข่าวว่าองค์หญิงน้อยหลับไปแล้วถึงได้โยนพู่กันทิ้งแล้วก็เดินย้อนกลับมาหานางเอกทันทีแล้วกลางดึกคืนนั้นพระเอกก็มาอุ้มนางเอกออกไปจากห้องนอนของลูกสาวไม่พูดไม่จานางเอกอมยิ้มแกล้งอ้อนถามว่าหายโกรธแล้วหรอพระเอกก็งอนค่ะถามว่ารู้ว่าโกรธแล้วยังจะจากไปไม่เหลียวหลังอีก นางเอกเห็นพระเอกยังโมโหก็เลยใช้แขนเสื้อแกล้งปิดหน้าบอกว่าไม่กี่ปีก็โมโหข้าขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาอามีกลับสำนักเหิงอย่างดีกว่าจะได้ไม่อยู่ขวางหูขวางตาราชันมาร คราวนี้นะ พระเอกก็เลยวางนางเอกลงบนชิงช้าหยิบรองเท้ามาใส่ให้แล้วก็ปลอบเสียงอ่อนว่าข้าไม่ได้โมโหเจ้า แต่พอนางเอกถามว่าโมโหใครก็ไม่ยอมตอบจ้ะบอกแค่ว่าไม่ได้โมโหใครทั้งนั้นจ้ะยังปากแข็งเหมือนเดิมพระเอกสุดท้ายนางเอกก็เลยแกล้งงอนจนพระเอกต้องให้นางเอกดูว่าพระเอกมีปมเล็กๆอยู่ตั้งแต่สมัยที่พระเอกเป็นแค่องค์ชายตกอับฐานไถจิ้นอยู่กับเยซีอูมีครั้งหนึ่งพระเอกเจอเคราะห์ร้ายบาดเจ็บสาหัสนางเอกก็เป็นคนมาช่วยดูแลทำแผลให้แล้วตอนที่ทำแผลนะนางเอกเปิดเสื้อพระเอกแวบเดียวแล้วก็รีบปิดเพราะเขินแต่พระเอกเข้าใจผิดตั้งแต่นั้นว่านางเอกไม่พอใจที่พระเอกผ่ายผอมอ่อนแอขนาดนี้ทั้งที่เรื่องในคืนนั้นนะมันผ่านมาตั้งกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ ทีนี้หลังจากที่พระเอกรอดออกมาจากคงคาผีครวนมาบำเพ็ญเซียนก็พยายามทุ่มเทสร้างกายเนื้อขึ้นมาใหม่แต่สวรรค์ไม่เป็นใจแกร่างของพญามารออกไปทางสูงโปร่งงดงามไม่เหมือนพวกภูตผีปีศาจที่ค่อนข้างจะแข็งแรงบึกบึนผ่านมาหลายปีขนาดนี้พระเอกก็ยังคิดว่านางเอกน่าจะชอบคนสไตล์ผ่าเผยมีกำลังวังชา คิดได้เนาะนางเอกเห็นความทรงจำช่วงนี้ก็ถึงกระขำออกมาอย่างห้ามไม่ได้ถามว่าพระเอกอิจฉาประมุขสี่ขั้นที่รูปร่างบึกบึนหรอพระเอกไม่ตอบแต่ว่าพานางเอกเดินกลับตำหนักแล้วจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนร่างเป็นแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นถ้านางเอกชอบพรุ่งนี้จะสร้างกายเนื้อใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้โถ นางเอกกลั้นยิ้มไม่ไหวอีกต่อไปบอกว่าตอนนั้นน่ะนางเอกแค่อยากเปิดดูว่าพระเอกมีแผลตรงไหนไหมต่อมานางเขินเองก็เลยรีบปิดไม่ใช่ว่าไม่พอใจร่างกายของท่านซะหน่อยจริงๆแล้วอ่ะร่างเทวะสูงโปร่งนี่แหละงดงามที่สุดในโลกแล้วแล้วนางเอกก็คิดในใจว่าพระเอกที่มีใจรักนางย่อมทำให้นางหวั่นไหวมากที่สุดอ่ะในที่สุดพระเอกก็อมยิ้มอย่างพอใจได้แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในฉากที่เป็นตอนพิเศษที่ว่าพระเอกหึงนางเอกนะคะแต่เอาจริงๆเราในซีรีส์เราก็จะเห็นนะว่าพระเอกนี่คือแบบว่าคลั่งรักมากเวอร์เนาะเรามารอดูต่อค่ะว่าในซีรีส์นะเรื่องเราจะขยี้ให้เราปวดใจกันมากแค่ไหนคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ